ถามประชาชนชายแดนหรือยังว่าเขาเลือกสงบหรือเลือกสงคราม อ้าวเฮ้ยมึงถามอย่างนี้ไม่ได้ มึงถามอย่างเงี้ยมึงปักธงมาแล้วว่ายังไงชาวบ้านเขาก็ต้องเลือกความสงบใช่ไหมพอเลือกความสงบปุ๊บก็เข้าทางมึงเลยมึงก็จะได้แดกใต้โต๊ะใกล้เขมรต่อไปใช่ไหมถ้ามึงเป็นเจ้าหน้าที่มึงไม่สมควรถามแบบนี้มึงควรจะถามเขาว่าอยากได้แผ่นดินกลับคืนมาไหมถ้าอยากได้ผมจะไปเอาให้แต่ว่าต้องเตรียมตัวอพยพนะเพราะว่าบางทีอาจจะเกิดการปะทะมึงต้องพูดแบบนี้ไอ้การที่มึงไปถามประชาชนว่าอยากได้สงครามหรืออยากได้ความสงบนั่นหมายความว่ามึงผลักภาระของมึงนะให้กับประชาชนอันที่จริงแล้วมึงไม่ควรถามมึงควรที่จะจัดการตั้งแต่ไอ้หมินมันเข้ามาแล้วมึงมาถามว่าประชาชนอยากได้สงครามหรืออยากได้ความสงบประชาชนบ้านพ่อมึงเหรอเขาจะตอบว่าอยากได้สงครามอ่ะมึงถามให้มีตัวเลือกแค่สองอย่างมึงทวนเหลี่ยมมาแล้วถ้ามึงมาถามกูแบบนี้นะเหลี่ยมแตกชาวบ้านแถวนั้นจำไว้เลยนะถ้ามีเจ้าหน้าที่คนไหนมาถามว่าอยากได้ความสงบหรือว่าอยากได้สงครามให้ตอบมันกลับไปเลยว่าอยากได้แผ่นดินของเรากลับคืนมาส่วนมันจะไปเอามาด้วยวิธีไหนนั้นมันเป็นเรื่องของมันและจำไว้อย่างหนึ่งนะครับว่าถ้ามีเจ้าหน้าที่มาถามแบบนี้แสดงว่าไอ้ตัวนั้นแดกใต้โต๊ะก็ไอ้เหม็นแน่นอนให้มีหมัดใส่หมัดมีเข่าใส่เข่าถ้ามีคมแฝกก็หวดมันไปเลย